รับซื้อสูงสุดใบละ สองพัน บาทเป็นแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำธนบัตร สอง รูปแบบนะครับ ที่มีการพบเจอแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ ผมรับซื้อนะครับ รูปแบบแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ธนบัตรรุ่นใหม่ก็คือธนบัตรในรูปแบบที่ เลขบนกับเลขล่างไม่ตรงกันนะครับ อันนี้เลขเลขบนนะครับเป็นเลขเลขไทยนะครับ แล้วก็เลขล่างจะเป็นเลขอาราบิกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวเลขตัวที่สี่นะครับ หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะครับ เลขบนนะครับ เลขบน หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะครับ เลขล่างนะครับ หนึ่งห้าหกหก เห็นไหมครับ เลขบนกับเลขล่างไม่ตรงกันนะครับ บนด้านบนเป็นเลขหนึ่งและด้านล่างเป็นเลขหกนะครับ นี่นะครับเป็นธนบัตรรุ่นใหม่นะครับที่มีการผลิตออกมาล่าสุดเลยนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่ใบละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับธนบัตรในรูปแบบแรกที่ผมมานำเสนอนะครับ รูปแบบที่สองนะครับที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นธนบัตรใบนี้เลยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่เพิ่งติดตามนะครับ หรือว่า ติดตามกันมาสักพักหนึ่งแล้วน่าจะเคยเห็นแล้วก็รับรู้แล้วนะครับว่าแบบนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ แต่ว่าเผื่อใครยังไม่ได้รับชมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ แบบแบบที่สองนะครับ <coughs> ธนบัตรรุ่นใหม่ที่ผลิตออกมานะครับ มีการพบเจอธนบัตรแบบนี้นะครับถ้าใครมีแบบนี้ซื้อนะครับ ใบละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ใบนี้พิเศษยังไงนะครับ ใบนี้นะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทที่ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยไม่มีแถบแม่เหล็กเลยนะครับ ผมมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับ ธนบัตรปกติทั่วไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีแถบแม่เหล็กแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือปกตินะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ แบบที่รับซื้อชัดเจนนะครับ <coughs> เนี่ยแบบที่รับซื้อชัดเจนนะครับ ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็มีพบเจอ มีพบเจอกันจริงๆนะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นใบที่สองแล้วนะครับ ใบแรกที่ผมได้มาผม ผมขายแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นักสะสมไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น เป็นใบที่สองนะครับที่ได้มานะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็เห็นกันอยู่หลายใบนะครับ ใครที่ได้ธนบัตรแบบนี้ผ่านมือมาก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับ จุดแรกนะครับที่แนะนำให้สังเกตก็คือ รูปแบบของเลขบนกับเลขล่างไม่ตรงกันนะครับ เหมือนกับที่ผมได้แนะนำไปแล้วใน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 แบบที่หนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ เลขบนกับเลขล่าง ถ้าไม่ตรงกันขายได้นะครับ ถ้าเป็นหมวดธรรมดาผมซื้อ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน แต่ว่าถ้าเป็นหมวด S นะครับ หมวด S เหมือนใบที่ผมเอามาโชว์นะครับ อันนั้นนะผมซื้อใบละพันถึง พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นธนบัตรที่ ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับซื้อใบละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับก็ลองลองสังเกตดูดีๆแล้วกันนะครับธนบัตรที่ผ่านมือเรามานะครับมีพบเจอจริงๆนะครับไม่ได้มาหลอกไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำใบรับประกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีแบบที่ผมแนะนำถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าท่านที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ก็ติดต่อทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้จนจบคลิปนะครับเน้นดูรูปนะครับมีครับมีค่ะมีเยอะขอไม่ตอบนะครับขอตอบเฉพาะท่านที่ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับเพราะว่าจะซื้อขายต้องดูรูปนะครับอ่าโอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับกับธนบัตรในรูปแบบที่เราสามารถพบเจอกันได้จริงๆนะครับแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ